เมื่อเช้าก็เพิ่งเล่นไปนะไวโอเลตเนี่ยพอ skin เข้ามาใหม่ก็จัดสิครับรออะไร มาดูกันครับว่าจะเป็นพี่งูสายเหมาเหมือนเดิมหรือเปล่า จัดไปครั้งแรก1คูปอง ฝั่งขวา ขวาร้ายซ้ายดี กลัวขวาก่อนเลย นั่นแหละฮะ ปิดแอนิเมชันดีกว่า ชักช้าเสียเวลาเหลือเกิน อ่ะ ยาวๆไป เพชร ลูกแก้ว คัมภีร์ต่อไหมไม่ยัง ต่อไปคัมภีร์ชัวร์นะ แล้วก็คัมภีร์กันนึง เอ้ยไม่ว่ะเฮ้ยมาดีว่ะเฮ้ย อ่ะมาฝั่งซ้ายกันบ้างอ่ะ เหมาอีกแน่นอนกู ได้ skin เทนมาแล้วไวโอเลตยังไม่ออกเลย ต่อไปลูกแก้วมั้งเนี่ยอ้าว <laughs> ไม่เหมาเว้ย <laughs> เฮ้ยได้อยู่เว้ยเฮ้ยคราวนี้มาแปลกว่ะ เมื่อสุ่มเสร็จก็ได้เวลาที่ต้องมารับตัวน้อนกันแล้วนะครับ Violet ดิคุนชอน น่าจะเป็นสัตว์ในนวนิยายหรือไม่ก็วรรณคดีสักเรื่องนะ แต่ผมนึกหน้าไม่ออกเลยฮะ <laughs> skin ต่อไปก็เป็นเตนครับผมที่ได้แล้วก็เป็นโอเมน723 บาทเติมผ่านเพจพ่อมด Clever Pay ถูกมากๆ แล้วก็ปลอดภัยหายห่วงครับ
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ
ฉันกำลังจะโดนดึงใน 3 2 1 อู้เยอะ
ไปดิ จ่างู
จาง
ชื่อตอนไม่แรงได้ไงที่ฉันลูก GM นะยะ
มันจะมีหนึ่งตัวที่ไม่มี skin นะครับน่าสงสารน่าสงสาร
ลูก GM มาแล้วค่ะ โอ้ยมาบ่อยเหลือเกินช่วงนี้กู
ถ้ารีวิว skin นี้นะครับ เต็ม10ผมให้แค่7พอ
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองนะคะ
เชฟ เชฟ
ก็นี่เลยค่ะเพจพ่อมด Clever Pay ค่ะ
เชฟ
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยมาใช้แค่ Face ID เท่านั้น
เชฟ เช ฟ
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ
เชฟ จิ้มโลดรออีหยัง
เฮ้ยอย่าเติมเกมจนเพลินจนลืมซื้อข้าวกินนะครับทุกคนด้วยความหวังดีโอ้
เอาดากมานี่
ยอีกแล้ว ประเดิม skin ใหม่ค่ะ มาเลยซาต้าแม่จะยิงให้ตกเป็นนกกาเหว่าเลยนะ
กูซอย
มาสิคะยัดหน้าไปหนึ่งที อุ้ยสลิมหายไปแล้วซาต้าจะหนีไปไหนล่ะคะซาต้าเอาแกลกก่อนก็ได้ทั้งแกลกทั้งซาต้าปึ้งมาดิ
ไปละ กูไปละ
เออ
triple kill แบบสวยๆอ่ะตามสไตล์ลูก GM อ่ะ เดี๋ยวทำไมภาพมันคล้ายเดิมเลยวะ
โหพี่ก็รู้อยู่ว่า skin ไหมแต่พี่ช่วยใจเย็นกับผมหน่อย
ไม่เข็ดไม่หลาบกันเลยใช่ไหมคะ ด้วยอำนาจของลูก GM จะลงทันพวกแกเองซาตา ซาตาจ๋า ซาตา
กูซอย
โอ้ยโอ้ย
ซาตาจะไปไหนล่ะวิสลิม
ล่ะ สลิมระวังบทเกงกินั่นแหละ
บ้าเอ้ยกูนึกว่าภาพฉายซ้ำ
Hello everyone ลูก GM มาแล้วค่ะ ยิงสดงดเชื่อแล้วก็เบื่อทวงค่ะ
ดู
ทุกวันนี้ทำตัวเหมือนเจยุ้ยก็ขึ้นทุกวันทุกวัน
And the fact
<laughs> The Fat นี่ไง
I am the Flash.
I am the Flash ที่หน้ามึงสิกระสุนทะลุกะโหลกไปแล้วน่ะ
ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่านกต่อ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มาต่อนกให้ดูมานี่ซาตะนี่แหละนั่นแหละ
อย่านะ
เข้าภูมิเพื่อต่อนกไงล่ะ
ไม่โอ้
เรียบร้อย
ฉันเกลียดแกอีนางนกต่อไม่สิมึงต่อนกนี่หว่า
หนูเลยอย่างชอบเลยค่ะ เวลาที่เขาเล่นตัวถึกๆแล้วเขามั่นใจว่าตัวนี่ถึกเข้าได้ทุก
มาแล้วค่ะนี่เลยครับปุ๊บ
ฮะ
ไฟ
บินบิน
ก็ตามนั้นแหละค่ะอุ้ยซาตาอ้าว
บิน อ้าว อย่านะ
ซาตาลูก น่ารัก
กูอยากลบเกมทิ้งแล้วว่า
ปกติแล้วมันจะมีแต่ assassin อ้อมหลังใช่ไหมคะ
อ้าวเฮ้ยมาได้ไงวะน่ะ
แต่คราวนี้ไวโอเลตอ้อมหลังค่ะ
อย่านะเว้ย อย่า
ขออนุญาตใช้สิทธิ์ในการ
อย่า
มึงอีกแล้วเหรอ
เป็นลูก GM นะคะอุ้ยทุก
มาเลย
มึงอีกแล้วเหรอ
คนนี่ไงสลิป นี่ไงซาตา ชอบจริงๆ เวลาที่ทุกคนหมด skill แล้วเนี่ย
ซาต้าอยากกดออกเกมแล้วว่าวันนี้กูเล่นอะไรของกูเนี่ย
ยัง
I am the Flash.
มันยังเหลืออีกหนึ่งคนเดอะแฟดค่ะโอ้ยเดอะแฟด
I'm the Flash. I'm the Flash. Yeah.
โทษทีนะคะ พอดีคลี
I am the Flash. ฉันคือความเร็ว
ต่อให้มึงเร็วยังไงมึงก็หนี critical ไม่พ้นน่ะ
เฮ้ยทำไมวันนี้เล่นขึ้นมือแบบนี้เนี่ยชอบเล่นตอนกลางวัน GM ยังไม่หลับแบบนี้ก็เข้าทางหนูสิคะสุดท้ายแล้วก็สามารถชนะได้แบบสวยงามอะค่ะพอดีว่าโทรขอดาวกับ GM แล้วอะเนาะ <laughs> แต่ skin ไม่ค่อยสวยเลยไม่ค่อยถูกใจเลยอะ
ไม่เอาอย่าพูดแบบนั้นมันมีตัวที่ไม่มี skin ด้วยเขาเสียใจแย่เลยนะน่ะ
อู้โทษที แต่ลืมไปเลยอะว่าใน ROV มันก็มีตัวหนึ่งที่ไม่มี skin นะโอ้ พอดีว่าเป็นลูก GM แล้วอดขำไม่ได้โอ้ โอ้
มากเลยเมนวิโลกกำหมัดแล้วมั้งน่ะ
สุดท้ายก็ MVP แบบสวยๆค่ะ ค่า 11 ตาย 1 assist 10 โอ้โห MVP 13.2 โอ้โห เลิศ